พี่น้อง พี่น้อง สวัสดีทุกท่านจ้า เช้านี้มาทำกับข้าวกินเด้อนี่ ยังหนาว ยังเช้าๆ อยู่ มาต้มไก่พี่น้อง เบิ่งเด้อ มื้อนี้ยายสิเฮ็ดกับข้าวสู่กินจ้า มากินนำกันจ้า ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ใส่เห็ดจ้ะ นี่เห็ด เห็ดเอาใส่ตู้เย็นไว้หลาย <laughs> มันเฉาเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ไก่ นี่จ้ะ เครื่องปรุง ต้มยำเห็ด นี่จ้ะ ครัวบ้านๆ นี่ ต้นหอม ผักชี ผักอีหร่า ใบมะกรูด พริกแดง กระเทียม มะขาม ตะไคร้ ข่า เขือเทศพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวยายสิตำพริกก่อนมื้อนี้เด้อ ค้างหม้อก่อน ไฟติดแล้วพี่น้อง มา นี่ ไฟติดแล้ว ไฟติดแล้ว ปิดไว้ก่อน
น้อยเดียวกันนี่ไง
เหนื่อยอย่างเดียวนี่ เดี๋ยวจะต้มไก่ให้กิน เนี่ย ต้มยำไก่ใส่เห็ดฟางเด้อพี่น้อง บ้านๆ นะ บ่มีสูตรอิหยังดอก มา มา มาตำพริกพี่น้อง ตำพริกก่อน โอ้ย เครื่องพวกปันงานบุญผะเหวด <laughs> เครื่องหลายแท้ๆ พี่น้องเอ้ย
หลายที่ซอยตอนใหญ่แท้
ตำใหญ่ๆ ตัวมันได้กินตอนเนาะ ตอนน้อยๆ มันเคยมีตอนกินติตาเอ้ย เกลือมาก่อน
คือบ่เอานี่ใส่ไปก่อน
มาใส่พริกก่อนบัดนี้ พริกกับกระเทียม ตำพอบุบๆ นี่พี่น้อง ตำพอบุบๆ เนาะ ไม่ต้องแหลกปานใดดอก น้ำยังบ่เดือด โอ้ นี่ นั่งแบบนี้สบายคือหยังเนาะ ใส่เกลือสักหน่อย โอ้ย ครัวบ้านๆ นี่ ตามอัตภาพ ใส่เกลือสักหน่อย น้ำยังบ่เดือด เดือดน้ำก่อนสิใส่ไก่ ตำพริกก่อนพี่น้อง ต้มยำไก่ใส่บักเห็ดฟาง หนาวๆ อยู่ อยากจะต้มสดฮ้อนๆ นะ คือสิแซ่บดอก หนาวๆ มันต้องสดฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง อ๋อ บุบๆ แล้วละ เดี๋ยวมันจะเผ็ด เผ็ดจักหน่อย เดี๋ยวเอามาแหลกอีกหน่อยงั้น
บ่เผ็ด เดี๋ยวใส่ลูกโดดเอาไปเลย คนกินเผ็ดก็ได้
เดือดหรือยังหม้อ โอ้ หม้อใกล้จะเดือดแล้ว หม้อเดือดแล้ว ใส่ข่า ใส่ข่าลงไป
อย่าให้บ่ซอยบางๆ นี่ โอ้ บ่หยาบ
ใส่ตะไคร้ลงไป ต้มยำเนาะ ก็ใส่จังซี่แล้ว นี่ เอาบักกูดฉีกแน่เว้ย ใบมันใหญ่เนาะ
ก็ดี ฉีกน้อยๆ หลายเวลาตัดลง
ใส่ลงไป มะกรูด ข่า ตะไคร้ มะขาม เออ มะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศก็ใส่ไปเนาะ โอ้ บ่ได้เอามีดมาซอยเว้ย น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปเด้อบาดนี้ ข่า ตะไคร้ มะกรูดใส่ลงไปแล้ว ใส่ไก่ลงไป มีแต่ตอนเบลอแล้ว ยายสับ มันเดือดอยู่นั่นก่อน เห็ดเดี๋ยวค่อยใส่เนาะ ใส่มะขามลงไป ขามเปียก ขามเปียกเก็บเมื่อวานก่อนเนาะ ว่าจะไปเขย่ามะขาม มันยังบ่ร่วงพี่น้องเนี่ย มันยังแน่นอยู่ นี่ มันยังแน่นอยู่ ใส่มะขามลงไป บ่ใส่มะนาวดอก นี่ ใส่สามหน่วย สิเปรี้ยวแน่ตัว เออ ปิดก่อน เดี๋ยวค่อยใส่พริก โอ้ย มา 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 นะ อยากกินลูกโดดก็ไปเก็บมาเด้อตา ชอบลูกโดดว่ะ เขือเทศ มะเขือเคือ มะเขือเทศมันบ่มี มันเน่า เอา ใส่มะเขือเคือลงไป มะเขือเทศน้อย มะเขือเคือนะ ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้อง ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าจ้า ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าจ้า ใส่ทุกอย่าง พี่น้องเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้ มื้อนี้อากาศว่าหนาวก็บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ แต่ว่าอย่างคนขี้หนาวเนาะ ก็หนาวคือเก่าพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ อยากซดน้ำแกงเนาะ ฮ้อนๆ หนาวๆ ซดลงไป อุ้ย มีแฮงเด้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮ็ดหยังกินกันเนาะ มากินต้มไก่นำกันเด้อมื้อนี้พี่น้อง พี่น้องผู้น่ารัก กินกับตายายเด้อวันนี้จ้า เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย เดือดแล้ว นี่ ใส่เห็ดบัดนี้พี่น้อง ก่อนใส่เห็ดก็ใส่พริกก่อนเถอะป้า ใส่พริกก่อน ใส่พริกก่อน ใส่เห็ดพี่ ใส่เห็ดก่อน โอ้ย หลายแท้ลูก ใส่เห็ดเนาะ ใส่เห็ดแล้วก็น่ากินอยู่ตั๊วบาดนี้ เดี๋ยวสิใส่เครื่องเนาะพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อน มาปรุงเครื่องก่อนบัดนี้ ใส่ผงปรุงรส ผงปรุงรส รสดีนั่นแหละพี่น้อง มันถึงจะแซ่บเนาะ ใส่รสดีลงไป โอ้ แซ่บแท้เนาะ คือสิเผ็ดแท้ ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยพี่น้อง ใส่ลงไป เอา พริกจ้ะ <laughs> ของแซ่บเนาะ ไผก็ไผเถอะ ใส่คือเก่า บ่พลาด บ่พลาด ไผก็ไผเถอะ ใครก็ใครเนาะ สูตรใครก็สูตรมันสิเนาะพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ ไก่เปื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่เครื่อง เดี๋ยวรอจิ้มเบิ่งก่อนจักหน่อยก่อน ชิม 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 เดี๋ยวค่อยใส่ผัก ลองชิมรสก่อน ขาดส้มค่ะ โอ้ ขาดส้ม ขาดเค็ม ใส่น้ำปลา จืดเนาะ ขาดเค็มใส่น้ำปลา พอ <laughs> มันจืดเนาะ โอ้ย สุกแล้วล่ะปะ ใส่เครื่องบาดนี้ ใส่เครื่องปรุงผักพี่น้อง อันนี้หอมเปรย์ ผักอีหร่า ใส่ลงไป ซอยสดสด สดจากสวน สดจากกะละมัง ปลูกไว้ในกระถางเนาะพี่น้อง เวลาเราอยากกินเราก็ไปเด็ดมาตั๊ว ใส่ผักชีลงไป นี่ผักชีจีน เขาเอิ้นผักชีจีน อย่างบ้านเฮาเนาะ ใส่ผักชีลงไป โอ้ ปึ๊บ นี่ ต้นหอมลงไป งามงาม โอ้ย
ปลูกไว้ไงบ่ทันเลยนี่ก็ตาม
<laughs> ปลูก ตาเป็นคนปลูก ยายเป็นคนเก็บไว้ ใหญ่บ่ทันแล้ว ให้มันใหญ่ก่อนเถอะ ตาว่า โอ้ย ตา จะเอาใหญ่ขนาดไหน แค่นี้มันก็ ใส่ลงไป นี่ฝีมือยาย แกงบ้านๆ พี่น้อง มีหยังก็ใส่ลงไป บ่มีสูตรดอก สูตรบ้านๆ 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 เด้อพี่น้อง นี่ ใส่ผักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย คือสิแซ่บเด้อบาดนี้ เอ้ย กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ จ้า นี่พี่น้อง นี่ ต้มยำไก่ใส่เห็ด อันนี้ตอนเห็ดจ้า น่าแซ่บเนาะ เห็ดฟางเลยเนี่ย โอ้ย น่าแซ่บเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ พี่น้อง
เห็ดเฟียง
นี่
ยายซอยไก่กับตอนใหญ่ๆ
โอ้ย ซอยเฮ็ดหยังตอนน้อยแท้เนาะตา
กระจนแล้วมันยกใส่เป็นโต
<laughs> เอ้ย ดูพี่น้อง ดูตอนเห็ดนี่ โอ้ย มา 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 กินนำกันเด้อบาดนี้ ใส่เครื่องมา ซิมก่อนบาดนี้ ใส่เครื่องหมดทุกอย่างเลย เอ้ย แซ่บคือหยัง สดฮ้อนๆ หนาวๆ เนาะพี่น้อง ตาไปยกหม้อข้าวมา เอาถ้วย เอาจาน เอาช้อนมาด้วย ตา ตารอกิน ยายชิมก่อนเด้อบัดนี้ ชิม โอ้โห อย่างนี้เลยเพื่อนๆ มากินนำกันเด้อ อย่างแซ่บ อย่างแซ่บ สุกแล้วล่ะ เอ้ย แซ่บเลยตาเอ้ย ตาไปตักข้าวมา มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ ใครยังบ่กิน นี่ เอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ กินนำกันเด้อบาดนี้
มา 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 กินข้าว เอ้ย ตา ตักข้าว แกงมันบ่ได้
มา มา มา
แกงรอคนตักอยู่
เออ รอคนเนาะตา มาตักแกงก่อนพี่น้อง โอ้ย น่าแซ่บเนาะ อู้ ตอนบ่รู้ <laughs> โอ้ย ไหนละลูกโดด โอ้ย น่าแซ่บคักเนาะ ต้มไก่พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ
ขนาด
ไหนล่ะลูกโดด
เขียวๆ เนี่ย
เดี๋ยวเอาลูกโดดให้ก่อน มักแท้ๆ กับลูกโดด ตอน โอ้ย ตอนบ่ลือเลย เอ้า
พอแล้วตอน
เอาน้ำมาเนาะ
ให้เม็ดพริกเลย
อ้าว หาเอาอยู่แนวนั้นเหรอตา นี่ นี่เจอแล้ว เดี๋ยว อ้าว เม็ดพริก ลูกกระโดด
น้ำน้อยเว้ย
ลูกกระโดด เอา นี่ จะเอาให้ลูกโดด เอา ไป กินลงไป เออ อยากกินนักกินหนา ลูกโดดนี่ กินได้จีว่า โอ้โห กินแล้วกระโดดแง่งๆ เด้ อ่ะ นี่ตอนเนื้อมันนี่ไหมเว้ย มีแต่ นี่ตอนเนื้อมัน อ่ะ นะ พี่น้องกินนำกันเด้อบัดนี้ น้อยนึงติ ยายตักข้าวก่อน ยายตักข้าวก่อน เออ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ
แซ่บๆ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนๆ หมู่
มาเด้อ มาเด้อ
ทุกคน
โอ้ย ช้อนยายอยู่ไหนเนาะ ไปหาช้อนก่อน เจ้าเสือเอ้ย เจ้าเสือรอกิน เจ้าเสือหิวแล้วมั้ง เจ้าเสือเอ้ย เจ้าเสือ กินข้าว กินข้าว พี่น้องเอ้ย อยู่ไสอยู่ไสก็มากินนำกันเด้อจ้า นะ ตา ยายแตงโมมาด้วย
แตงโม เออ กินข้าวก่อน
โอ้ เนาะ มา มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า
กินแล้วจะกินหวานจ้ะ
แตงโม มา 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 แซ่บๆ จวดๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สดฮ้อนๆ มันหนาวเนาะ กินแบบบ้านๆ แหละพี่น้อง สมัยหน้าฮ้อนแบบนี้ โอ้ หน้าหนาวแบบนี้ บ่มีครัวดอก ครัวเฮ็ดกินมันไปทั่วเด้พี่น้อง มันบ่อยู่หม่องเก่าดอก หน้าหนาวเนาะ กินลองก่อนเด้อ แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บติว่าติ
แซ่บ
กินตอนก่อน โอ้ ตอนไก่ ฮะ ฮ้อนไหม
พอดี
แซ่บพี่น้อง อยู่ทางใดก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง ว่าแล้วลองคอก่อน บ่แม่นแก้คาวเด้อ <laughs> บ่แม่นแก้คาวเด้อ กินน้ำลองคอ คอจะได้ลื่น มา มา อยู่บ้านใดเมืองใดอำเภอใดจังหวัดใดก็มาพี่น้อง
แล้วน้ำลายไหลนะ
มากินนำกันเด้อ ยกหม้อแกงไปก่อน ไว้ตรงนี้
กินเอา กินเอา เห็นบ่ตาเด้อ
โอ้ย มา มา แซ่บก็กินลงไป จะได้มีแฮงเนาะพี่น้อง กองทัพอยู่ได้ด้วยท้องเนาะ เดินได้ด้วยท้อง <laughs> บอกว่ากองทัพอยู่ได้ด้วยท้อง <laughs> กองทัพเดินด้วยท้อง เขาว่าจังซี่ โอ๊ย ยายนี่ก็ได้เนาะ
พูดมันบ่ค่อยถูกหรอก
<laughs> เลขก็บ่ถูกติ
ยังเขาพูด
<laughs>
ซื้อ 51 15 กับ 25 ตั้งห้าหกใบบ่ถืก
อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวก็ถูกสักวันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราเนาะ
บ่ให้ปากได้มันบ่ถืกเนาะ
เอา อย่าปากตัว ลงทุนมาโดนแล้วเนาะพี่น้อง ขึ้นหลังเสือ <laughs> ถอยไม่ได้แล้ว ถอยไม่ได้
อันนี้มันบ่แม่นหลังเสือ ที่ขึ้นหลังคาแล้ว
<laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย มา มากินนำกัน หนาวๆ จังซี่ โอ้ยเนาะ กินฮ้อนๆ ตอนเฮ็ดพี่น้อง แซ่บคัก เพื่อนๆ กินหรือยังเนาะข้าว ไผบ่ทันกินมาเด้อ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำยาย มากินแตง มากินแตงโมกับข้าว
มาเด้อ โมซีบาย
<laughs> ภาษาอะไรตา
ภาษาเขมร
เออ โอ้ เขมรเขาว่าโมซีบาย จังซี่ จังซี่ จังบายก็บาย
อยากซีก็ซี อยากบายก็บาย
โมโหบาย พูดมัน มากินแตงโมข้าวพี่น้อง
เขาว่าโมโหบาย
แซ่บแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าอากาศมื้อนี้มันคือสิอุ่นขึ้นพี่น้องเนาะ มันคือสิอุ่นขึ้นหน่อยหนึ่ง บ่ค่อยหนาวเท่าใด มันหนาวแต่ช่วงเช้าเนาะ โอ้ย ตักมาสิกินหมดติตา กินหมดเลย แซ่บพี่น้อง <laughs> ลูกโดดลอยมาทีละเม็ดทีละเม็ด ยายจะกินแตงโมกับข้าวกันเด้อ
คน
คน คน คน คน
เป็นหวัดนำ กินข้าวนำ ด้วย
กินข้าวกับแตงโม
นี่ เห็นบ่เนี่ย นี่ก็ต้นขา
เออ กินข้าวกับแตงโมเด้อพี่น้อง ตากินกับแกง ยายกินกับข้าวกับแตงโม
นึกว่าจะขาอ่อน แข็งยำบ่เข้าเลย บักจกมันเหี่ยนเบิดเลย
กับแตงโมน่ะ กินบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย กินบ้านนอกบ้านนา เป็นจั่งใดก็กินไปเถอะเนาะ อากาศบริสุทธิ์ยามเช้า อากาศก็บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ กินข้าวก็แซ่บแซ่บยามเช้าเช้าก็ได้
แซ่บเนาะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ยายกับตาขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชมรับฟัง รับฟังยายเว้า เว้าก็เว้าผิดๆ ถูกๆ พี่น้อง เฒ่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังเนาะตา
ลืมมาแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
เออ ลืมมาแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง <laughs> พี่น้องเขายังเป็นหนุ่มเป็นแน่นเขาบ่ลืมดอกมั้งเนาะ แต่ละคน โอ้ มีแต่ผู้จบๆ งามๆ มีแต่ยังสาวยังสวย มาเบิ่งคนเฒ่านี่เด้อพี่น้อง มีโชคบ่น้อเมื่อวานพี่น้อง คือจะมีโชคอยู่ดอกเนาะ
ตาก็แต่งตัวเป็นเนาะ ว่าเขาจะกามันก็
มา มา กินแตงโมนำกันพี่น้อง นี่ กินข้าวกับแตงโม แซ่บคือกันเด้เนาะ ผู้เฒ่ากินแซ่บพี่น้อง มาเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เว้าแล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ แค่นี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
สองคนยาย หุงข้าวสามกระป๋อง ตากินคนเดียวเกือบเบิด
กินข้าวบ่ค่อยได้คือตาดอก ตาเพิ่นกินข้าวหลาย ตาเพิ่นแข็งแรงพี่น้อง ข้าวหุงเท่าใดตากินเกือบเบิดหม้อพุ้นเด้ เห็นแต่ว่าจั่งซี้ กินข้าวเก่งพี่น้อง เพราะเพิ่นแข็งแรง ตัวมื้อหนึ่งบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ ก๊อกๆ แก๊กๆ เฮ็ดหมดมื้อ
กินข้าวอิ่มเดี๋ยวก็เฮ็ดอีกตัวนี้
แค่นี้เนาะตาเนาะ สวัสดีเพื่อนๆ ตา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขความเจริญเด้อ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้คิดขึ้นดีๆ เด้อ ทุกคนทุกคนเด้อ
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นมาขอให้พบเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้ มาใกล้ก็เตะมันทิ้งโลดเนาะพี่น้องเนาะ
เงินล้านให้ตากับยายได้นำแน่เด้อ อย่าเอาคนเดียว
เอ้ย สู้ๆ เด้อทุกคนเด้อพี่น้อง สู้ๆ เด้อทุกคน
สู้สู้
เออ สู้ไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้สู้แบบนี้แบบนี้เด้อ สู้ๆ ไปด้วยกันจ้า จั่งใดสิมีความสุข เออ จั่งใดสิสนุกสนานก็สู้ไปด้วยกันเด้อพี่น้อง เออ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมรับฟัง
เฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮาบ่ได้เครียดดี เฮามีความสุขตั๊ว เฮาจึงเฮ็ด
เฮาก็สนุกสนานไปเนาะ เห็นเพื่อนๆ ก็สนุกสนานก็ โอ้ มีหมู่หลายแท้เด้อพี่น้อง อันเว้าไปแล้วมันก็ยาวเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
ถ้าเขาเอิ้นยายผัดปากมากเนาะ
<laughs> โอ้ย ปิดปากไว้ก่อนนะสัตว์เนาะ ตาบอกว่ายายปากมาก บอกว่าปากมากในปากดี บอกให้ฟังนี่ อย่าขายหน้ายายหลาย หน้ามีน้อยเดียวนึง อย่าขายหลาย เดี๋ยวมันสิหมดหน้า บ่มีหน้าเฮ็ดกินเด้ตา
ก็ย้อนปากดีแล้วก็ถึงว่าปากมาก
<laughs> แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาบอกแล้วก็บอกอีกเนาะ โอ้ย บ่ไปจักเทื่อว่าซั่น เออ แค่นี้ละ บาดนี้ไปแท้ละ โอ้ แค่นี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
บ๊ายบาย
มาเบิ่งตากับยายแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่จ้า มื้ออื่นนี่แหละ พ้อกันใหม่
ขอบคุณเตรียมเป็นเงินก็ได้
เออ ขอบคุณหลายๆ จ้า